ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ 9 อันดับพระเหรียญพระเกจิอาจารย์รุ่นแรก ที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักพันขึ้นไป ที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และเป็นเหรียญดีมีอนาคต ที่ราคาเช่าหาแพงขึ้นทุกปี เป็นที่น่าเก็บสะสมไว้เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานต่อไปในภายภาคหน้า และนี่ก็คือ 9 อันดับพระเหรียญพระเกจิอาจารย์รุ่นแรก ที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักพันขึ้นไป ที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในชุดที่ 3 อันดับที่ 1 เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่วงวัดมะกอกเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2505 หลวงปู่วงท่านเป็นพระที่ใฝ่ศึกษาจึงทำให้ท่านแสวงหาครูบาอาจารย์อยู่เป็นประจำ ท่านได้อยู่จำพรรษาตามวัดต่างๆหลายวัด เช่นวัดเสาธงใหญ่ วัดมะกอก วัดทองบางระมาด วัดสุวรรณคีรีเป็นต้น ตัวท่านเคยป่วยจนต้องมารักษาตัวที่วัดมะกอกเป็นเวลานาน เมื่อท่านหายป่วยแล้ว ท่านก็จาริกไปเรียนวิชากับครูบาอาจารย์อื่นๆ และเมื่อตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดมะกอกว่างลง ท่านจึงมารับเป็นเจ้าอาวาสวัดมะกอก ตามคำอาราธนาของพระคณะกรรมการสงฆ์ เหรียญของหลวงปู่วงรุ่นแรก เป็นรุ่นเดียวที่ท่านสร้างเท่านั้น สร้างขึ้นเมื่อปี 2505 ในครั้งทำบุญอายุครบ 84 ปี การจัดสร้างมีทั้งเนื้อเงิน เนื้ออาบาก้า และเนื้อทองแดง จำนวนการสร้างไม่แน่ชัดคิดว่ารวมกันแล้วไม่น่าจะเกิน 3,000 เหรียญ บางเหรียญหลวงพ่อเมตตาให้เป็นกรณีพิเศษ เหรียญนี้มีพุทธคุณสูงมาก โดดเด่นทางด้านคงกระพันมหาอุดเป็นที่สุด ด้านแคล้วคลาดปลอดภัยและเมตตามหานิยมก็มีประสบการณ์สูงอีกด้วย ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่วงวัดมะกอกเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ปี 2505 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยของเหรียญ อันดับที่ 2 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อมิ่งวัดกก บางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2509 หลวงพ่อมิ่งท่านเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อพ่วงวัดกก อีกทั้งยังได้รับวิชาจากหลวงพ่อไปวัดกำแพง และหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอีกด้วย พระเครื่องของท่านจึงมีพุทธคุณสูงมากๆเหรียญรุ่นนี้เป็นที่นิยมกันมากทรงพิมพ์ก็ตามแบบมาตรฐานของสายวัดหนัง จัดสร้างมี2พิมพ์ก็คือพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กมีการจัดสร้างมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อทองแดงและเนื้ออาวาก้า ว่ากันว่าหลวงพ่อมิ่งท่านเป็นพระสหธรรมิกกับหลวงพ่อไปวัดกำแพง เหรียญหล่อของวัดกำแพงขึ้นชื่อเรื่องอยู่ยงคงกระพันแบบว่าเหนียวสุดๆแต่ของหลวงพ่อมิ่งวัดกก คนส่วนใหญ่เชื่อว่าเด่นทางด้านเมตตาแต่ถ้าถามคนฝั่งธนยิ่งแถวบางขุนเทียนสมัยก่อนแล้วก็จะบอกได้เลยว่าพระเครื่องวัดกกเป็นที่นิยมของคนใจนักเลงแถวนั้น คนที่นิยมพระสายวัดหนังนิยมห้อยคอติดตัว ว่ากันว่าถ้าเหรียญเจ้าคุณผลวัดหนัง มาติดตัวและหาไม่ได้แล้วก็ให้เอาเหรียญหลวงพ่อมิ่งวัดกกใช้แทนกันได้ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อมิ่งวัดกกบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร ปี 2509 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 3 เหรียญรุ่นแรกครูบาอินโตวัดบุญยืนจังหวัดพะเยา เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2508 วัตถุมงคลของท่านสร้างไม่มากและหายากและล้วนมีประสบการณ์ มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่าใครมีไว้บูชาก็มีแต่ความโชคดี ชีวิตเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเพิ่มพูนและแคล้วคลาดจากอุบัติภัย อธิษฐานขอสิ่งใดก็ได้สมดั่งใจ เหรียญคุณบาอินโตรุ่นแรกปี 2508 มีการสร้างขึ้นมาหลายบล็อกโดยครูบาอินโตได้ปลุกเสกพร้อมกันทั้งหมดในมณฑลพิธีเดียวกัน ส่วนเหรียญบล็อก3ขีดก็มีมาก จึงตกค้างที่วัดเป็นเวลานานหลายปี โดยท่านครูบาอินโตก็ได้เมตตาปลุกเสกให้ตลอดมาจนเหรียญหมดไปจากวัด ถือว่าเหรียญบล็อก3ขีดปลุกเสกนานที่สุด เหรียญครูบาอินโตรุ่นแรกปี 2508 แบ่งแยกบล็อกได้ตามนี้ก็คือบล็อกขีดเดียวมีเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงกะไหลทองและกะไหลเงินแจกกรรมการ บล็อกขีดเดียวสังกติต่อเนื้อทองแดงและกะไหลทอง จำนวนการสร้างประมาณ1,000 เหรียญ บล็อก2ขีดเนื้อทองแดงมีทองแดงกะไหลทอง บล็อก3ขีดมีเนื้อทองแดงทองแดงกะไหลทองแต่ละรุ่นล้วนมีประสบการณ์ทั้งสิ้นมีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาใครมีไว้บูชา มีแต่โชคดีชีวิตเจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินเพิ่มพูนมากมายแล้วคลาดจากอุบัติภัยทั้งหลาย อธิษฐานจิตขอสิ่งใดก็ได้สมดังปรารถนา ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกครูบาอินโตวัดบุญยืนจังหวัดพะเยาปี 2508 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 4 เหรียญรุ่นแรกครูบาขันแก้ววัดสันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูน เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2520 พระครูอุดมขันติธรรมหรือครูบาขันแก้วอุตตโมอดีตเจ้าอาวาสวัดสันป่ายางหรือ สันพระเจ้าแดงถือเป็นพระเกจิล้านนาที่เป็น ทั้งพระนักพัฒนานักเทศและยังมีฝีมือทางด้านศิลปะอีกด้วย เมื่อปีพ.ศ. 2520 คณะศิษย์รัศมีพรหมโพธิโกอันมีคุณหมอสมสุขคงอุไรเป็นผู้นำได้ขออนุญาตท่านจัดสร้างวัตถุมงคลให้หลวงปู่ปลูกเสก วัตถุประสงค์ก็เพื่อแจกเป็นของขวัญให้คณะกรรมการที่มีจิตศรัทธา ในการทอดผ้าป่าวัดสันพระเจ้าแดงในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชินีนาถ 12 สิงหาคม ปี 2520 ซึ่งเป็นวันมหามงคล ได้ฤกษ์ในการทำพิธีปลุกเสกณพระวิหารวัดสันพระเจ้าแดง เหรียญรุ่นแรกนี้มี2แบบก็คือแบบมีหูและไม่มีหู สร้างสำหรับสมนาคุณแก่ผู้ทำบุญผ้าป่าทั่วไปโดยมีการจัดสร้างดังนี้ เนื้อเงินสร้างจำนวน170เหรียญต่อโค้ดที่สังกติ เนื้อทองระฆังสร้าง 3,340 เหรียญต่อโค้ดด้านล่างผ้าสังกติ เนื้อทองแดงสร้าง 10,940 เหรียญต่อโค้ดด้านหลังเหรียญใต้ยัน10เนื้อทองแดงกระไหลทอง170เหรียญต่อโค้ดด้านหลังเหรียญท้ายชื่อวัดสันพระเจ้าแดง ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกครูบาขันแก้ววัดสันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูนปี 2520 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 5 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเพชรวัดดอนพดจังหวัดสุราษฎร์ธานี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2497 หลวงพ่อเพชรวัดดอนพดท่านเป็นเกจิอาจารย์คู่เมืองชัยยา ตามที่ลูกศิษย์ยุคเก่ามักจะบอกเป็นเสียงเดียวว่าชาวชัยยาต้องมีครูอยู่สองเพชร คือหลวงพ่อเพชรวัดดอนพด และหลวงพ่อเพชรวัดศรีเวียง ท่านทั้งสองนั้นได้อบรมชาวบ้านและเป็นที่พึ่งให้กับทุกชนชั้นและทุกหมู่เหล่า คุณธรรมที่เป็นแบบอย่างยึดถือในตัวของหลวงพ่อเพชรทั้งสองนั้นมีมาก ส่วนในด้านคาถาอาคม หลวงพ่อเพชรทั้งสองได้ศึกษามาร่วมกันจากการเดินธุดงควัตร พระเครื่องของท่านไม่ว่าจะเป็นพระว่านยาหรือเหรียญรูปเหมือนต่างๆเป็นที่หวงแหนของชาวบ้านเป็นอย่างมากเพราะผู้ที่นับถือเหรียญของท่านต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ลูกหลานคล้องเหรียญหลวงพ่อเพชรไม่เก็บไม่ไข้และเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมาก เหรียญหลวงพ่อเพชรวัดดอนพดรุ่นแรก ออกคราวหลังเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดศรีเวียงรุ่นแรกแต่เหรียญหลวงพ่อเพชรวัดดอนพดรุ่นแรกสร้างและปลุกเสกพร้อมกับเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดศรีเวียงรุ่น2ในปีพ.ศ. 2497 พบเห็นน้อยเพราะใครมีไว้ก็ต่างเก็บเงียบและหายาก ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเพชรวัดดอนพดจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี 2497 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยของเหรียญ อันดับที่ 6 เหรียญรุ่นแรกสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหาร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2528 เหรียญพระรูปเหมือนรุ่นแรกสมเด็จพระสังฆราชเป็นเหรียญที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดสร้างขึ้นมาเพื่อถวายเป็นเครื่องบูชาสมเด็จพระสังฆราชเมื่อครั้งท่านยังดำรงสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระญาณสังวร ในวาระที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ6รอบหรือ72พรรษา ในฐานะที่ทรงเคยเป็นพระอภิบาลหรือพระพี่เลี้ยง ในคราวเสด็จออกมาทรงผนวดและประทับบำเพ็ญสมณธรรมณวัดบวรวิเวศวิหาร เมื่อปีพ.ศ. 2499 ในการจัดสร้างเหรียญพระรูปเหมือนรุ่นแรกทั้งหมดออกแบบจัดสร้างโดยกองกษาปณ์กรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดสร้างเป็น2เนื้อและ2ขนาดก็คือ มีเนื้อทองคำขนาดเล็กจำนวนการสร้าง100เหรียญและขนาดใหญ่จำนวนการสร้าง 30,000 เหรียญและมีเพียงเนื้อทองแดงเพียงเนื้อเดียวเท่านั้น ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารปี 2528 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 7 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออบวัดถ้ำแก้วจังหวัดเพชรบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2516 สำหรับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่ออบท่านสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2516 เหรียญรุ่นนี้ท่านไม่ได้สร้างด้วยเนื้อโลหะธรรมดาแต่ได้สร้างด้วยวัตถุอันเป็นมงคลจำนวนมากตามได้มีการบันทึกไว้ระบุว่าชนวนโลหะมงคลที่นำมาสร้างเหรียญรุ่นแรกนี้มีน้ำหนักถึง 40 กิโลกรัมเลยทีเดียวโดยที่หลวงพ่ออบท่านได้ใช้เวลาในการลงอักขระและปลูกเสกชนวนโลหะเป็นเวลามากถึง 1 เดือนเต็มๆ หลังจากนั้นหลวงพ่ออบท่านก็กำหนดฤกษ์เสาร์ห้าซึ่งตรงกับวันที่ 7 เมษายน ปี 2516 เป็นวันสร้างเหรียญโดยเริ่มแต่การหลอมวัตถุ การนำวัสดุที่หลอมแล้วมารีดให้เป็นแผ่นแล้วปั๊มออกมาเป็นเหรียญจนกระทั่งถึงเวลาปลุกเสกซึ่งเหรียญทั้ง 4 ชนิดใช้แม่พิมพ์อันเดียวกันกรรมวิธีการสร้างแบ่งออกเป็น 6 ระยะ เมื่อดำเนินการปั๊มเหรียญสิ้นสุดระยะที่ 5 เป็นเวลา 24 นาฬิกา รวมระยะเวลาในการดำเนินการทั้งสิ้น 18 ชั่วโมง ต่อจากนั้นก็จะเป็นระยะที่ 6 คือการเริ่มปลุกเสกทันทีในเมื่อมีการปั๊มเหรียญสิ้นสุดลง โดยผู้ดำเนินการได้นำเหรียญทั้งหมดจำนวน 7,799 เหรียญเดินทางโดยรถยนต์มุ่งสู่วัด ถ้ำแก้วในเวลาประมาณ 2 นาฬิกา ทั้งนี้หลวงพ่ออบท่านได้เตรียมการพร้อมสรรพอยู่ในพระอุโบสถแล้วและหลวงพ่อก็กระทำพิธีปลุกเสกเหรียญตั้งแต่เวลา 2 นาฬิกาจนย่ำรุ่งและปลุกเสกต่อไปเช่นนี้อีกทุกคืนจนถึงวันออกพรรษา เหรียญปั๊มชุดแรกเป็นเนื้อนวโลหะจำนวน 1,000 เหรียญ เหรียญชุด นี้สวยงามที่สุดไม่มีรอยลานของแม่พิมพ์ เหรียญเนื้อสำริดมีจำนวนการสร้าง 200 เหรียญ และเหรียญเนื้อนวโลหะปั๊มในระยะที่ 5 มีจำนวนถึง 6,578 เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออบวัดถ้ำแก้วจังหวัดเพชรบุรีปี 2516 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 8 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเกลี้ยงวัดเขาบ้านกลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2496 เหรียญกงจักรของหลวงพ่อเกลี้ยงวัดเขาบ้านกลางรุ่นแรกปี 2496 รุ่นนี้คนทางประจวบและคนทางจังหวัดชุมพรจะรู้จักกันดีหลวงพ่อเกลี้ยงแห่งวัดเขาบ้านกลางท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก และท่านก็เป็นชาวอำเภอทับสแกโดยกำเนิด ท่านมีความเชี่ยวชาญในทางการปฏิบัติกรรมฐานและวิชาอาคมต่างๆเป็นที่พึ่งทางใจของชาวอำเภอทับสแกและเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป เหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกของท่าน ซึ่งเป็นพระดีที่หายากของชาวอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เรื่องพุทธคุณของท่านรุ่นนี้ทราบมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีชีวิตอยู่ท่านเล่าให้ฟังว่า เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์มากมายในสมัยก่อนขนาดปืนยังยิงไม่ออก มือปืนสมัยก่อนต้องมีท่านไว้บูชาทุกคน ด้วยประจักษ์ในพุทธคุณเป็นมหาอุดหยุดลูกปืนและเหนียวอย่างไว้วางใจได้ เหรียญรุ่นนี้สร้างประมาณปี 2496 จำนวนการสร้างไม่ปรากฏหลักฐานยืนยันแต่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีการสร้างจำนวนน้อยนับเป็นของดีที่หายากอีกรุ่นหนึ่ง นับเป็นเหรียญเหนียวที่เก่าที่สุดในอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถือเป็นเหรียญแรกของพระในอำเภอทับสแกเลยก็ว่าได้ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเกลี้ยงวัดเขาบ้านกลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปี 2496 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยของเหรียญ อันดับที่ 9 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสดวัดห้วยชินศรีจังหวัดราชบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2511 หลวงพ่อสดวัดห้วยชินศรีหรือพระครูพุทธสารพิวัตร อดีตเจ้าอาวาสวัดห้วยชินศรีตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ท่านมีนามเดิมว่าสดคลิ้นสุวรรณ พื้นเพเป็นคนบ้านคูบัวเกิดที่บ้านคูบัวตำบลคูบัว อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2442 หลวงพ่อสดท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดห้วยชินศรีท่านเป็นพระเกจิที่มีความเมตตาสูง มีความเคร่งครัดในวัดปฏิบัติและมีวิชาอาคมที่เข้มขลัง ลูกศิษย์ล้วนมีจิตศรัทธาในความแก่กล้าทางพุทธาคมของท่าน ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างเล่นขาน กันว่าท่านคือผู้ที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ดังมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าครั้งหนึ่งเคยมีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีเข้ามาสร้างความเสื่อมเสียภายในวัดหลวงพ่อสดท่านได้มากล่าวตักเตือนด้วยความเมตตาแต่ทว่าบุคคลผู้นั้นหาได้ฟังท่านไม่กลับยังดื้อรั้นทำต่อไปโดยไม่ยำเกรง ท่านจึงกล่าวว่าระวังผลกรรมจะตามมา ผ่านไปเพียงไม่นาน บุคคลที่กิเลสหนาผู้นั้นก็ประสบอุบัติเหตุจนถึงแก่ความตาย เหรียญหลวงพ่อสดวัดห้วยชินศรีรุ่นแรกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2511 เพื่อแจกในงานฉลองสมณศักดิ์ของหลวงพ่อ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปหยดน้ำแบบมีหูในตัว มีการสร้างด้วยเนื้อทองแดงเพียงชนิดเดียวเท่านั้น จำนวนการสร้างมิได้มีการจดบันทึกไว้ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสดวัดห้วยชินศรีจังหวัดราชบุรีปี 2511 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ ครับและนั่นก็คือ9อันดับพระเหรียญพระเกจิอาจารย์รุ่นแรกที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักพันขึ้นไป ที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และมีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆในชุดที่3และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ